ก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะครับทุกคน ก่อนที่จะมาแนะนำซีรีส์สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม กัน ผมขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านนั้นพบเจอแต่ความสุขที่เปี่ยมล้น ปีนี้จะต้องเป็นปีที่ใจดีกับเรากว่าทุกปี หากตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คาดหวัง และที่สำคัญผมขอเป็นอีกหนึ่งความสุขของทุกท่าน ในการที่ทุกคนนั้นจะได้เข้ามาดูในทุกๆคลิปในช่องนี้ แล้วตามวาร์ปจนได้ดูซีรีส์ที่สนุก ในแบบที่ทุกคนนั้นเฝ้ารอคอย และต้องการจะดูซีรีส์กันนะครับ รับรองว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่ครบรสกว่าปีไหนๆ และมีซีรีส์เด็ดๆ มันๆ พร้อมปักหมุดดูกันรัวๆ สำหรับสายเกาอย่างเราแน่นอน มาได้เวลากันแล้วนะครับทุกคน ไปสนุกกันได้เลยกับซีรีส์ล็อตใหม่ประจำเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ พุงเดอะโชซอนไซคแรนเทส ทู การกลับมาของยูเซพุงและก็เพื่อนร่วมทางของเขาอีกสองหน่วย พร้อมกับเรื่องราวสุดน่าประทับใจกันไปแล้วนะครับสำหรับปีที่แล้ว และปีนี้พวกเขาก็ได้กลับมาอีกครั้ง สานต่อเรื่องราวที่ค้างคาใจจบแบบเนี้ยในซีซั่นที่แล้วมันไม่ได้หรือเปล่าทุกคน มันต้องต่อมันต้องไปเดี๋ยวนี้ ซึ่งสำหรับซีซั่นที่สองนี้ก็จะเป็นการยกระดับเรื่องราวให้มันสนุกยิ่งขึ้น มีความรักสามเศร้าของยูเซพุงเข้ามาเกี่ยวด้วยใครที่รู้สึกประทับใจกับตัวละครไหนที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษ พวกเขาก็จะกลับมาครบทีมเหมือนเดิม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเฮฮาโบ๊ะบะมากกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่าตัวนะ ใครที่คาดหวังว่าจะมีประเด็นใหม่ๆ รวมไปถึงวิธีการรักษาของยูเซพุงที่หลายคนชอบกันนั้น ซีซั่นนี้จะเป็นการพลิกวงการการแพทย์ ในยุคโชซอนในในแบบที่คุณนั้นไม่เคยเห็นในเรื่องไหนกับการแพทย์ที่ก้าวล้ำยิ่งกว่าโดยทุกคนสามารถรับชมพุงเดอะโชซอนได้ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ที่กำลังจะมาถึงนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Viu ได้เลยครับ
일월에 뵙겠소.
Crash Course in Romance ประเดิมซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม กับการที่เรานั้นจะได้พบเจอกับนักแสดงมากความสามารถ เปี่ยมล้นไปด้วยฝีมือขั้นเทพอย่างจอนโดยอน ในซีรีส์เรื่อง Lost ที่เล่นกับคุณลยูจุนยอน และพระเอกของเราก็คือคุณจองคยองโฮ ที่เรานั้นยังคงจดจำคุณหมอคิมจุนวาน สายซึน low technology แต่ว่าเขานั้นมีวิธีการรักษาคนไข้แล้วก็ดูแลคนไข้ที่แบบโอ้โห ประทับใจสุดๆโดย Crash Course in Romance จะเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ท่านหนึ่ง เมื่อเธอนั้นต้องส่งลูกสาวของเธอเข้าไปเรียนในชั้นเรียนคณิตศาสตร์ของคุณครูที่เป็นติวเตอร์คนดังท่านหนึ่ง ซึ่งเขานั้นเป็นคนที่เย่อหยิ่งไม่ค่อยจะมีปฏิสัมพันธ์ แต่ว่าเมื่อเขานั้นปรากฏตัวอยู่หน้าชั้นเรียน ความอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งความเย็นชาทั้งความเย่อหยิ่งอะไรก็ถูกทดแทนด้วยความรักที่ห่วงใยนักเรียนจริงๆ ไม่ว่านักเรียนจะมีปัญหาแบบไหนหรือว่า เรื่องราวอะไรที่มันหนักใจอ่ะเขาก็พร้อม support นักเรียนของเขาทุกคน แล้วเรื่องนี้เป็นผลงานเรื่องใหม่ของผู้กำกับยูเจวอนจากซีรีส์มวลมหาประชาชนอย่าง Hometown Cha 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 ที่จะได้นักแสดงสมทบคุณภาพแน่นๆสุดปังเต็มไปหมด ทั้งคุณอีบงระยอน ชินแจฮา โนยุนซอ จางยองนัม คิมซอนยอง ฮาวังโบรา และโออึนชิก เป็นการเปิดม่านศักราชที่ดีสุดๆสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ โดยทุกคนนั้นสามารถรับชม Crash Course in Romance และสามารถรับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชัน Netflix เลยครับ
전 핸드볼 국가대표이자 현 국가대표 반찬가게 사장.
와, 빠르긴 진짜 빨라. 네?
ผลงานเรื่องล่าสุดของคุณคังโซรา และก็คุณจางซึงโจ กับการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทนายความสาว ที่เธอนั้นมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในเรื่องของคดีความหย่าร้าง เพราะว่าเธอนั้นเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาก่อน แต่ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเดาได้ โลกอ่ะมันมักจะเหวี่ยงคนที่หลุดลอยออกจากวงโคจรของเราไปแล้ว กลับมามีบทบาทในชีวิตของเราอีกครั้ง เพราะเมื่อคังโรซอเลิกกับแฟนหนุ่มไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าหลังจากหย่าร้างกันไปแฟนหนุ่มของเธอไม่รู้อะไรไปโดนใจทำให้ได้กลับมาทำงานในออฟฟิศเดียวกันอีกกลายเป็นเพื่อนร่วมรักที่ต้องกลายมาเป็นเพื่อนร่วมงานจำเป็นกันอีกแล้ว แต่แอบบอกไว้นิดนึงนะว่าคังโรซอเธอก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่ เพราะไอหมอเนี่ยมันน่าหมั่นไส้สุดๆ คือหลังจากดูตัวอย่างเรื่องนี้กลิ่นมันแรงสุดๆเลยทุกคน กลิ่นมันเหมือนกับกลิ่นกาแฟในซีรีส์เรื่อง The Law Cafe ที่พระเอกกับนางเอกนั้นจำใจจะต้องเลิกกันสุดท้ายแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพราะว่าสถานการณ์ที่มันบีบบังคับ แต่ผมก็ลุ้นนะว่าให้เรื่องนี้มันมีอะไรที่มันแตกต่างออกไปโดยทางตลกโบบะซีรีส์แนวเนี้ยต้องทำการบ้านหนักมากๆ ไม่ให้มันซ้ำกับเรื่องอื่นและมีจุดเด่นเอกลักษณ์ที่เป็นจุดขายของตัวเองอีกด้วย โดยทุกคนสามารถรับชม Can We Be Stranger ทุกวันพุธและวันพฤหัสเริ่มตอนแรกในวันที่ สิบแปด มกราคม ที่แอปพลิเคชัน Netflix ได้เลยครับ
이혼 소송의 여신.
오하라 전 남편 씨 아닌가?
짜잔.
이건 변호사가 아니라 무슨 사기꾼이야.
그래서 우리
남이 될 수 있을까?
kokdu Season of Deity การเล่าเรื่องราวที่มีความติดแฟนตาซี ผสมกับเรื่องราวของการแพทย์ที่เหนือจริงนิดๆ ซึ่งจะพาเรานั้นไปตามติดเทพกกดู ที่เขานั้นทำให้พระเจ้าพิโรธและก็ต้องคำสาปกลายเป็นยมทูตทำหน้าที่สุดโหดร้ายในการนำพาดวงวิญญาณทั้งหลายไปสู่ปรโลก แต่ว่าเมื่อทำงานเยอะก็ต้องมีเวลาหยุดพักไม่ให้เครื่อง error ใช่ไหม เขาก็เลยเลือกที่จะพักผ่อนในโลกมนุษย์ แล้วก็มาใช้ชีวิตในฐานะของศัลยแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่ว่าวันพักผ่อนสบายๆของเขา มันก็เกิดเรื่องราวน่าวุ่นวายจนได้ เพราะว่าเขานั้นได้ไปพบเจอกับแพทย์ฉุกเฉิน ซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่สามารถควบคุมเขาได้ มันจะเป็นไปได้ไงมนุษย์ปกติจะมาควบคุมเทพอย่างเขา และที่สำคัญความสามารถพิเศษของเธอเนี้ยและความสามารถพิเศษนี้มีวิธีบิดพลิ้วในการช่วยเหลือมนุษย์ทั่วไปที่เจ็บออดๆแอดแอดลุกลามไปถึงคนที่ป่วยหนักๆมากๆ เธอจะช่วยคนเหล่านั้นได้ไหมหรือว่าเธอจะใช้ความสามารถพิเศษนี้ควบคุมเทพกกดูของเราให้ทำเรื่องราวเลวร้ายโดยที่เขานั้นไม่เต็มใจ โดยทุกคนสามารถรับชม kokdu Season of Deity ได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ
도 교수님?
괜찮으면 나랑 한 잔 어때요? 용모되지, 머리 좋지, 체력 넘치지, 돈을 줄까 병원을 줄까 말만 해.
Payback การันตีการแสดงในเรื่องนี้โดยพักฮุนจากซีรีส์ My Mister คุณมุนแชวอนจาก Flower of Evil ซึ่งจัดเต็มไม่ยั้งฟาดฟันกันด้วยกฎหมาย การสืบสวนสอบสวน การคอร์รัปชันคดโกง เพื่อสืบหาต้นเหตุที่แท้จริง คนร้ายที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมด โดยเล่าเรื่องราวผ่านการแก้แค้นของนักเทรดเดอร์และก็อัยการทหารที่ยอมเสี่ยงทำทุกสิ่งทุกอย่างในการต่อสู้กับพวก big name ที่ไร้ซึ่งความยุติธรรม ไม่เห็นอกเห็นใจประชาชนตาดำๆ ซึ่งตัวเอกของเรื่องนี้จะประกอบไปด้วย ดีลเลอร์ทางการเงินที่ใจถึงพึ่งได้ เจ้าหน้าที่ตุลาการสุดตรงฉินรักในความยุติธรรม และดีลเลอร์การเงินคนสำคัญที่เขาไม่เปิดตัวต่อสาธารณชน แต่เขานั้นสามารถสร้างตำนานในการล่วงรู้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ คาดเดาทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ โดยทุกคนสามารถรับชม Payback Money and Power ซีรีส์มีทั้งหมด สิบสอง episode เริ่ม on air ตอนแรกในวันที่ หก มกราคม ดู The First Responder จบ ก็สามารถมาดูเรื่องนี้ต่อได้เลยครับ ซับไทยดูได้ที่ Prime Video
살릴 수 있을 것 같아? 우리 엄마를 내가 어떻게 잃었는데.
내가 시궁창 바닥으로 잡아줄게.
และนี่ก็คือ ห้า เรื่องเด็ดๆ ล็อตใหม่ประจำเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ มันอาจจะไม่เดือดมาก มันอาจจะไม่ลุ่มลึกเหมือนกับเดือนอื่นๆ เพราะว่ามันเป็นเดือนเปิดปีอะเนาะ มันก็อาจจะมีอะไรเบาๆ ดูง่ายๆ สบายๆ แนวการแพทย์ แต่ว่าก็ยังมีติดปลายนวมด้วยเรื่องสุดท้ายอย่าง Payback เดือดแน่นอนแหละผมว่า และสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีรักในการ checklist มาดูซีรีส์ทุกๆเดือน ก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง Crazy Movement เหมือนเดิมด้วยนะ ปีนี้ก็ยังคงเป็นปีที่เราจะได้พบกับซีรีส์สนุกๆบันเทิงตลกโบ๊ะบะโอ้ยครบทุกรสไม่ไหวเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะอันยองสวัสดีครับ